เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
หลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เพราะยังเป็นนายกไม่ครบ 8 ปี ตอนแรกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ก็คาดหมายว่าถ้ามีการเลือกตั้ง ครั้งต่อไป ในปี 2566 ชัยชนะของพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตย ก็มีโอกาสจะชนะแบบแลนด์สไลด์ แต่พอพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไป เพราะเป็นไม่ครบ 8 ปี ปรากฏอารมณ์ของพี่น้องประชาชน ก็พุ่งทะยานครับ จากชัยชนะที่คาดหมายว่าจะเป็นชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ ก็จะกลายเป็นชัยชนะ ที่ยิ่งกว่าแลนด์สไลด์ถล่มทลายเหมือนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในประเทศพม่า ระบอบเผด็จการทหารพม่าปกครองมา ยาวนานครับ และเผด็จการทั่วโลกก็เชื่อเหมือนกัน เชื่อว่า อำนาจสามารถบันดาลได้ทุกสิ่ง เชื่อว่าอำนาจสามารถที่จะอยู่กับตนเองได้ตลอดกาล และเชื่อว่า ประชาชนในประเทศ จะสยบยอม ต่ออำนาจที่ เผด็จการใช้ ปกครองและควบคุมกดขี่ประชาชน นี่คือ ความคิดความเชื่อของเผด็จการ ก็ไม่ต่างกันครับกลุ่มเผด็จการ3ป.ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันเชื่อเหมือนทหารพม่า ในการเลือกตั้งปี 1990 หรือปี 2533 พรรคขององซานซูจีลงสมัครรับเลือกตั้ง ชนะแบบถล่มทลายยิ่งกว่าแลนด์สไลด์ครับ ได้ที่นั่งไป 86% ของที่นั่งทั้งหมด ฝ่ายเผด็จการทหารพม่าซึ่งปกครองประเทศมา 50 ปีได้เพียงแค่ 14% แต่ระบอบเผด็จการทหารพม่าก็ไม่ให้องซานเป็นประธานาธิบดีจับองซานซูจีไปขังไว้ในบ้าน 15 ปี พอปล่อยให้มีการเลือกตั้งปี 2555 องซานซูจีบอยคอตไม่ลงเลือกตั้งเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า 25% ของสสในสภาทั้งหมดจะต้องเป็นทหาร แล้วห้ามไม่ให้คนที่มีคู่สมรสเป็นคนต่างชาติ เป็นประธานาธิบดี แต่ที่ประชุมพรรค NLD ก็มาเปลี่ยนที่หลังครับว่าจะต้องสู้ศึกนี้ พอมีการเลือกตั้งซ่อมสส ของพม่า 45 ที่นั่ง พรรค NLD ก็ส่ง 45 ที่นั่งครับผลการเลือกตั้งปรากฏว่า NLD ชนะ 43 ที่นั่ง เผด็จการทหารพม่าได้ 2 ที่นั่ง พอถึงการเลือกตั้งทั่วไป NLD ก็ส่งครับทีนี้ก็ชนะถล่มทลายเลย เป็นประธานาธิบดีจากพรรค NLD นางองซานซูจีเป็นรัฐมนตรีของรัฐ ก็คือเป็นรัฐมนตรีลอยนะครับเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งอีกครับ เมื่อปี 2020 เนี่ยปี 2563 มีการเลือกตั้ง พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในฐานะคนที่ขึ้นมาปกครองกองทัพพม่าและจะเป็นเผด็จการทหารพม่าคนต่อไปก็ สนับสนุนพรรค USDP ซึ่งเป็นพรรคของระบอบเผด็จการก็คล้ายกับพรรคพลังประชารัฐ ของพลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรนี่แหละครับ มินอองไลน์สนับสนุนพรรค USDP สู้กับพรรค NLD สู้กัน เต็มที่ครับ ประชาชนชาวพม่าก็ยังตัดสินใจเลือก NLD NLD คว้าชัยชนะในสภาผู้แทนในสภาสูงในสภาท้องถิ่นในสภารัฐมนตรีของชนเผ่า รวมทั้งสิ้น 920 ที่นั่งครับ พรรคซึ่งพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และกองทัพพม่าสนับสนุนพรรค USDP ได้เพียงแค่ 71 ที่นั่ง นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งในประเทศไทย ในการเลือกตั้งรอบหน้า พรรคที่สนับสนุนเผด็จการ3ป.ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรครวมพลังหรือพรรคต่างๆนานาที่สนับสนุนเผด็จการจะแพ้เลือกตั้ง จะแพ้ยิ่งกว่าแลuด์สไลด์ครับมันจะเกิดถล่มทลายเหมือนการเลือกตั้งในพม่า NLD ของนางองซานซูจีได้ 920 ที่นั่งพรรคของเผด็จการทหารได้เพียงแค่ 71 ที่นั่ง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการเลือกตั้ง ครั้งต่อไปในประเทศไทย